ที่ศาลปกครองกลางนะครับมีคำสั่งให้รัฐบาลชะลอการเดินหน้าโครงการบริหารจัดการน้ำมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท พร้อมให้รัฐบาลกลับไปทำแผนแม่บทบริหารจัดการและสอบถามความเห็นของประชาชนทำให้คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหารือถึงรายละเอียดคำสั่งของศาลปกครองกลางและแนวทางการดำเนินการหลังจากนี้ นายปลอดประสบสุรสวดีประธานกบอ.เปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติเสนอนายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการวิเคราะห์ความเห็นทางกฎหมายและให้นายพงเทพเทพกาญจนารับผิดชอบเพื่อหาแนวทางอุทธรณ์คดีว่าสามารถทำได้หรือไม่พร้อมกับจัดเวทีเสวนาประชาชนในแต่ละภาคเพื่อรับฟังความเห็นตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำพร้อมยืนยันว่าจะไปกระทบต่อการเดินหน้าจะไม่กระทบต่อการเดินหน้าโครงการต่างๆ
ในการทำแต่ละภาคก็จะประกอบไปด้วยการแสดงนิทรรศการนะให้ประชาชนเข้าใจว่าไอ้โมดูลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยมันคืออะไร นะครับมันได้ประโยชน์อย่างไรนะครับมันทำที่ไหน อันที่สองก็จะจัด ประชุม นะครับ เสวนานะครับ ประชาชน ในแต่ละ ภาคที่ว่านี้นะครับเขาคาดว่า เราก็อยากจะเชิญประชาชนสัก สอง สาม สี่หมื่น
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีนะครับได้มอบหมายให้คณะทำงานพิจารณาถึงคำพิพากษาของศาลปกครองกลางกรณีโครงการบริหารจัดการน้ำโดยมีนายพงเทพเทพกาญจนาเป็นผู้รับผิดชอบแต่เบื้องต้นรัฐบาลพร้อมดำเนินการตามคำสั่งส่วนจะเป็นผลให้ต้องล้มโครงการหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำสั่งของศาล ด้านนายยุทธพรอิสระชัยคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชระบุว่าจำเป็นที่จะต้องเอาคำสั่งของศาลปกครองมาตีความกฎหมายอีกครั้งเพื่อความชัดเจนและถูกต้องที่สุดเพราะคำสั่งดังกล่าวอาจจะทำให้กระทบต่อความเชื่อมั่นของกระบวนการยุติธรรมได้หากโครงการจัดการน้ำของรัฐบาลนี้ล่าช้าออกไปอาจทำให้กระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่จะเข้ามาจัดการโครงการน้ำซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดความไม่มั่นใจแล้วไปลงทุนที่อื่นแทน
ซึ่งอันที่จริงมันควรจะต้องเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยนะครับ การตีความกฎหมายแบบนี้มันอาจจะเป็นการตีความกฎหมายในมุมเดียวนะเพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยบางครั้งหน่วยงานรัฐเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความพร้อมสมบูรณ์กับการที่จะมารับฟังความเห็นได้ด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในแง่ของการทำสัญญาเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องการให้เกิดการครอบคลุมนะครับในเรื่องของภารกิจทั้งโครงการตั้งแต่เรื่องภารกิจในทางวิศวกรรม ภารกิจทางสังคม ภารกิจทางด้านการจัดการทุกเรื่องนะครับ ซึ่งก็เป็นการลดภาระของรัฐนะครับ ที่เขาเรียกว่าการ outsourcing หรือว่าการมอบหมายให้หน่วยงานภาคเอกชนนั้นไปทำแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการตรงนี้เนี่ยครับก็เลยเป็นจุดสำคัญเลยทีเดียว ถ้าวันนี้เนี่ยศาลปกครองไปตีความแบบนี้ อาจจะทำให้เกิดกระบวนการในการที่จะลดความเชื่อถือของระบบการยุติธรรมของไทยก็เป็นไปได้
ด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองเห็นว่ารัฐบาลต้องฟังคำสั่งของศาลปกครองให้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพราะโครงการบริหารจัดการน้ำเป็นโครงการขนาดใหญ่และวงเงินสูงแต่รัฐบาลยังมีทางออกในเรื่องนี้เพราะบางหน่วยงานที่รับผิดชอบได้เคยจะทำความคิดเห็นไว้แล้วบางส่วนก็สามารถดึงนำมาใช้ได้เพื่อลดระยะเวลาที่จะดำเนินการ